ยังให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการ reopening เป็นหลัก คือ BEM เนี่ยภาพต้องบอกว่าราคาหุ้นมันก็ขึ้นมาพอสมควรนะ และอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับของตัว PLANB เนี่ยนะครับนั่นก็คือในช่วงของไตรมาส2เนี่ยนะครับจะเริ่มมีการ book รายได้จากในส่วนของตัว Aqua นะครับที่เขามีการรวมเข้ามา
ขอหุ้นเด่นไม่เกิน2วันนี้หุ้นเด่นมาจากธีมไหนแล้วก็เป็นใครบ้างครับอาจารย์ป๊อปครับ
ครับผมว่าธีมที่ตอนนี้มันค่อนข้างชัดที่สุดแล้วเรามองว่าความเสี่ยงเนี่ยมันเป็นอะไรที่จำกัดเนี่ยนะครับก็ยังให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการ reopening เป็นหลักนะครับเพราะว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยนะครับเรื่องของการเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมันยังเป็นภาพที่ยังดีต่อเนื่องนะครับแล้วก็อีกด้านนึงเนี่ยถ้าเราไปดูในมุมของตัวกิจกรรมการดำเนินเศรษฐกิจของบ้านเรานะครับผ่านพวก Google Mobility เนี่ยนะครับปัจจุบันนะครับมันเข้ามานะครับถึงระดับ pre covid เรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเนี้ยนะครับมันก็สะท้อนว่าเราเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยนะครับมันค่อยๆกลับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ reopening นะครับผมว่าในยามที่ตลาดก็เริ่มตันๆเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นอะไรที่ผมว่าเซฟนะครับ
ครับนะครับนำมาซึ่งหุ้นเด่นตัวแรกตกลงใครครับอาจารย์ป๊อปครับ
ครับตัวแรกเนี่ยเราไปที่ในส่วนของตัวBEM นะครับ BEM นะครับคือ BEM เนี่ยภาพต้องบอกว่าราคาหุ้นมันก็ขึ้นมาพอสมควรนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังสื่อสารเนี่ยก็คือว่าพอมันขึ้นมาในระดับเนี้ยนะครับเดี๋ยวมันจะเห็นน่าจะเห็นภาพของการพักตัวบ้างนะครับซึ่งเราจะใช้ไอ้จังหวะพักเนี่ยแหละนะครับในการที่จะตั้งรับนะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยถ้ามองในแง่ของตัว earning เนี่ยเรามองว่าภาพของไตรมาส2เนี่ยมันน่าจะเป็นภาพที่ฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับความน่าจะเป็นเรามองว่าค่อนข้างสูงนะเพราะว่าถ้าเรามองจากในแง่ของตัว เรื่องของการใช้ทางด่วนอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือมันชัดอะตัวเราเองมันค่อนข้างชัดเลยว่าภาพของรถเนี่ยมันติดขึ้นมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับตรงส่วนนี้เราเชื่อว่า earning เนี่ยมัน น่าจะเป็นภาพของการกลับมาได้ค่อนข้างแน่นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าย่อลงมาเนี่ยนะครับผมว่า ใช้เป็นโอกาสตั้งรับได้นะครับ
ครับแนะนำซื้อ BEM เป้าพื้นฐานปลายปีหลักทรัพย์เอเชียพลัสให้ BEM ไว้เท่าไหร่ครับอาจารย์ป๊อปครับ
ครับไว้ที่ 10.3 บาทครับ
10 บาท 30 สตางค์คือเป้าพื้นฐานปลายปีนี่คือหุ้นเด่นตัวแรกจากหลักทรัพย์เอเชียพลัส BEM นะครับขยับไปปิดท้ายที่หุ้นเด่นตัวที่2ครับอาจารย์ป๊อปครับ
ครับตัวที่2เนี่ยนะครับเราชอบในส่วนของตัว PLANB นะครับ PLANB เนี่ยนะครับก็คือ เทรนของ earning เนี่ยนะครับเรามองว่าในช่วงไตรมาส2เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ขยับขึ้นมานะครับแต่รอไปตามเรื่องของ การเปิดเมืองเลยนะครับที่เราเชื่อว่าน่าจะเห็นเรื่องของ ad spending เนี่ยนะครับในช่วงไตรมาส2ที่มันขยับขึ้นมานะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส1และอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับของตัว PLANB เนี่ยนะครับนั่นก็คือในช่วงของไตรมาส2เนี่ยนะครับจะเริ่มมีการ book รายได้จากในส่วนของตัว Aqua นะครับที่เขามีการรวมเข้ามานะครับซึ่งตรงส่วนนี้มันทำให้ภาพของตัว Media Capacity เนี่ยนะครับของ PLANB เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาถึงประมาณ 20% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในมุมของตัว earning เนี่ยเรามองว่าน่าจะฟื้นได้ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับสำหรับในส่วนของตัว PLANB นะครับแล้วก็แฟร์เนี่ยเราทำไว้ 9.7 นะครับก็ยังมี upside อยู่พอสมควรเลยนะครับ
ครับ PLANB Media จำกัดมหาชนหลักทรัพย์เอเชียพลัสแนะนำซื้อให้เป้าพื้นฐานปลายปีไว้ที่ 9.70 บาท นี่คือ2หุ้นเด่นนะครับ2หุ้นนี้เล่นสั้นๆเล่นเด้งหรือสามารถเล่นสั้นก็ได้กลางยาวก็ดียังไงครับจารย์ป๊อปครับทั้ง BEM และ PLANB ครับ
ครับก็จริงๆผมว่าเล่นสั้นเนี่ยก็ได้นะครับเล่นสั้นเนี่ยก็ได้แต่ว่ารอให้ราคามันย่อลงมาสักนิดนึงนะครับแล้วก็ตั้งรับนะครับเพราะว่า2ตัวผมว่า แนวรับเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดอะนะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยผมมองว่าน่าสนใจนะครับแล้วถามว่ากลางยาวได้ไหมนะครับก็สิ่งที่เลือกมาเนี่ยนะครับเรามองในมุมของตัว earning momentum ด้วยนะครับว่าเรามองว่าภาพของตัว earning เนี่ยในช่วงตั้งแต่ไตรมาส2มันจะเป็นภาพที่ค่อยๆฟื้นตัวนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าระยะกลางยาวเนี่ยนะครับก็ทำได้ด้วยนะครับสำหรับหุ้นทั้ง2ตัวนี้ครับ
สั้นก็ได้กลางยาวก็ได้แต่ว่านะอย่าไล่ราคาไม่ไล่ราคา
<laughs>
ช่วงนี้มีแต่คนพูดไม่ค่อยชัดทั้งนั้นเลยไม่ไล่ราคานะครับรอ
ครับ <laughs> ครับ
ย่อๆแล้วเก็บให้ได้เปรียบนะครับน่าจะเซฟกว่าในภาวะแบบนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
หลักสูตรปิดทาง Facebook กลุ่มปิดออนไลน์ล่าสุด Money Plus 008 ของเราครับทำไมหุ้นแบงค์ได้รอบจะกลับมาบูมครับโดยขวัญใจคนเดิมครับอาจารย์เอคุณธนเดชรังสีธนานนท์นะครับรอบสดรอบจริงวันเสาร์ที่ 11 มิถุนายนก่อนหน้าจะถึงวันเสาร์ก็มีเสริมพื้นฐานให้แน่น 2 รอบก่อนจะเจอวันจริงด้วยสิทธิ์เก่าได้แต้มต่อสิทธิ์ใหม่ก็มีส่วนลดพิเศษด้วยสนใจติดต่อสอบถามทาง LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ